ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดีFC แล้วก็ผู้ชมคลิปทุกท่านครับ วันนี้ก็ งานเข้าอีกรอบครับ ถอดไดชาร์จใหม่อีกรอบครับมาร้านเดิมครับ <laughs> เจริญหลวง มอเตอร์ครับ ไฟไม่ชาร์จอีกแล้วครับพี่ๆเพื่อนเป็นตอนเที่ยงครับ ก็ทำงานมายันบ่าย 3:30แบตเตอรี่หมดพอดีเพราะมันกินไฟจาก แอร์มันกินจากแบตเตอรี่ไปเนาะก็เลยงวดก่อนเราเปลี่ยนนี่นะ พี่เห็นอันเนี้ยเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนถ่าน ตัวนี้ นะฮะ แต่ทุ่นตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนวันนี้ทุ่นขาดครับ เปลี่ยนทุ่นครับเนี่ยทุ่นตัวนี้ขาดแล้วตัวนี้อีก800 บาทครับ ก็เบ็ดเสร็จก็จะเป็นงวดก่อน1,500อันนี้800กับ2,200พอดี2,300 2,300ครับตอนนี้ใหม่หมดเลยครับตอนนี้ก็จะเป็นใหม่หมดทั้งลูกนะ ไม่ใหม่เฉพาะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวคันเอาตัวเดียวนี่ นี่คันนี้ นี่จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ได้เปลี่ยนที่เหลือเปลี่ยนใหม่หมดเลย เสื้อเดิมก็ นี่ครับถ้าก็ซ่อมทั้งลูกก็ประมาณราคาราวๆนี้ครับ ไม่แพง นี่อย่ายิงอันเก่าออกครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ของใหม่นะ มันก็ไม่ใหม่หรอกของเก่าแต่เราไปพันใหม่เราก็ไปพันลวดใหม่ข้างในนี้ก็จะมีมัดไฟเหมือนกันซึ่งเขาเรียกว่าทุ่น นะงวดก่อนผมไม่ได้เปลี่ยน เฮียก็เช็คแล้วว่าพอได้คือร้านนี้แล้วแต่เราเลยครับเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็ได้หรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนก็ได้งวดก่อนอันนี้เฮียก็บอกว่ามันพอได้ประมาณ 6-7 เดือนหรือปีนึง ผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ไปเลย แต่มันยังไม่เสียนะแต่ผมตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ไปเลย แต่ก็มาพลาดตรงนี้อีกแต่ใช้ได้ประมาณอาทิตย์นึงครับตั้งแต่ที่มาซ่อมช่วงอันนี้เนาะช่วง ตรุษจีน หลังตรุษจีนพอดี นะฮะที่มันเสีย ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์ดี 5-6 วันนะฮะพอมันเสียปุ๊บรถอืดเลยครับรถช้า นี่ครับสภาพของเก่านะแต่ของเก่ามีตำหนิตรงนี้อยู่ เฮียก็ขัดให้ไปแล้วล่ะจะมีตำหนิอยู่ แต่ก็ตอนนี้ข้างในทุ่นขาดแล้วเรียบร้อย ใช้ไม่ได้ ก็ได้ตัวใหม่ไปแล้วครับนี่ตัวใหม่ กิฟครับ คราวนี้จบแน่นอน ใหม่ทุกลูกใหม่ทั้งลูกเลย เก่าเฉพาะคัดเอาอย่างเดียว 2-3 ปีสบาย วันนั้นเราก็ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เนาะเขาเฮียเขาก็เช็คว่ามันไม่เสียก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็เอา save ลูกค้า นะฮะอยู่ที่เราครับเราจะสั่งเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่เรา ลองประกอบร่างนะครับ อย่างนี้สบายมีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้า บล็อกแบตเตอรี่ ไม่ต้องมานั่งมือขัน 26.6 ครับ โอ้ขึ้น27เลยบางที เทสรอบ2ครับ โอ้โห 27.4 ครับ จบข่าวครับ <laughs> เสร็จแล้วครับ ออกจากร้านแล้วครับ <laughs> เจริญหลวงมอเตอร์ครับนี่ครับ นี่เบอร์โทรนะพี่เพื่อน ก็เบ็ดเสร็จอันนี้เปลี่ยนทั้งลูกเลยครับเบ็ดเสร็จแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราไปหาที่ชาร์จแบตกัน เดี๋ยวไปร้านพี่สันติ ครับมาแล้วนี่เมื่อวานแบตหมดครับเอาแบตมาชาร์จจะถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ได้ อันนี้ คู่ใจคันเก่า ตอนนี้อยู่นี่ฝากพี่ติดูแล นี่ครับมาดู เสียสันติตื่นแต่เช้าเลยครับ <laughs> นี่ครับ กำลังไล่หนังอยู่โอ้โห ของเยอะแยะหมดเลย อาจจะดูไม่เรียบร้อยรกๆหน่อย ผู้ชายทำงานเป็นอย่างนี้แหละ ทำงานซาวอยู่ครับ งานซาวเครื่องเสียงอยู่ นี่แบตเตอรี่เราชาร์จอยู่นี่ เท่าไหร่เนี่ยค่าชาร์จเนี่ย
ไม่เอา
อ๋อนี่ครับไม่เอาครับใจดีครับ อันนี้รถอะไรรถตีดินนะ ตู้ซับครับ ซับกี่นิ้ว10 นิ้วเหรอ10 นิ้ว แล้วก็มีเบาะนั่งด้วย นี่ครับเดี๋ยวว่าเทอร์โบตั้งขึ้นปุ๊บตรงนี้ก็จะนั่งได้เอาไว้ให้สาวๆข้างๆคนขับตีดินนั่งได้เห็นไหมนิ่มๆเห็นไหม นี่นะฮะผู้อยู่เบื้องหลังงานซาวที่สวยของรถ เกี่ยวรถตีดินนี่ฮะร้านนี้แหละครับ อันนั้นก็จะเป็นเบ้าที่ใส่จอ วิทยุใช่ไหมอันนั้นน่ะ
อันนี้ไม่มีจอนี่มีแค่วิทยุอย่างเดียว
อ๋อนั่นวิทยุอย่างเดียว
แล้วก็เปิดแอร์
อ๋อสวิตช์แอร์ เต็มแล้วมั้งเนี่ย
ฮะเต็มแล้ว
เต็มปะ อะไรไปชาร์จที่ชาร์จสองลูกเหรอ
เปลี่ยนมามันช้า
อ๋อ
ดังทั้งคืนเลย
ฮือเลยเหรอ
เมื่อคืน ชาร์จลูกนี้ไว้
ที่แรกเมื่อคืนชาร์จลูกนี้ใช่ไหม
ลูกนี้ แล้วก็ชาร์จกลางดึกๆก็เปลี่ยนมาเป็นลูกนี้
เต็มสองลูกแล้วล่ะ
อืม
แบตหมดเลยครับหมดเกลี้ยงนะไหนไม่ชาร์จ นี่ครับวิทยุครับจะติดเบามากครับ มันนี่ภาคขยายไม่มีอะไรเหรอพี่ทำไมมันเบายังไง
มี ก็ไม่มีกลไกเล่นแผ่นมันก็ไม่มีน้ำหนักอยู่แล้ว
นี่ครับ ไม่มีตัวนี้แผ่นเล่นแผ่นดีไม่ได้นะก็จะเป็น USB
แล้วก็บลูทูธ
แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะใส่ให้กับรถเกี่ยวรถติดดินในนี้ก็ใช้แบบนี้หมดครับ ถูกลงไหม
ถูกลงด้วยแล้วก็แผ่นก็หาซื้อไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่มีแล้วแผ่นทุกวันนี้ อันนี้คือปีปรับเหรอที่จะใส่ ชุดนี้เหรอ อันนี้ของใหม่หรือโมเดลเนี่ย
ไม่
อันนี้ของใหม่นะครับปีปรับที่จะใส่ อ๋อสวิก ซื้อบล็อกฟิวอันเนี่ย บล็อกฟิวอะ
ปั๊บนะ
บล็อกฟิว
เป็นสายไฟอะ จะหมดเดี๋ยวก่อน ต้องหาก่อน อืม เหมือนก็
ดูงานนะครับการซอยไม้ นะฮะนี่นะครับ เห็นไหมงานซอยการซอยไม้ ในงานละเอียดมาก หุ้มหนังไปก็จะพอดี นี่ฮะมี slope ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมี slope ด้วย เนี่ย เหมือนขุดสระเลยเนี่ยรูปแบบนี้ก็เหมือนขุดสระเลย <laughs> slope เหมือนขุดสระเลย เนี่ยอันนี้ก็ถ้าเกิดเราใส่หนังไปปั๊บมันจะพอดี ตบลงไปพอดี เนี่ยครับเดี๋ยวมาโค คันใหม่อีกคันผมถ้าเกิด ได้ซื้อก็จะทำแบบเนี้ยใส่รูแอร์ข้างหลัง ติดดอก ตัวนู้นก็เป็นป้ายชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อปั๊บตรงนี้เป็นลำโพง อันนี้รูแอร์ แล้วก็เอา sub อย่างเงี้ย อาจจะใส่ sub หรือไม่ก็ใส่เป็น sunblock เนี่ยมี sunblock อยู่นู้น ใส่ sunblock ก็ประหยัดพื้นที่หน่อย นะฮะ ไมโครเราถ้าเกิดติดเครื่องเสียงแล้วมันจะรวนๆนิดนึง บางทีก็แบตหมดลูกนึงอะไรเงี้ยเนี่ยคือจริงๆเราใช้ไฟชาร์จจากรถก็ได้นะครับเราใช้ไฟชาร์จจากรถก็ได้แต่มันไม่อิ่มเหมือนตู้ชาร์จอย่างงี้ ชาร์จให้มันเต็มให้อิ่มไปเลยกลัวแบตจะเสีย อะไรเหรอ
แห้งนะ
อ๋ออยู่ด้านนู้นใช่ไหม ที่เสร็จแล้วเหรอ นี่เป็นเนี่ยจะเป็นลูกโซ่แบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ดอก กลางแหลม มีไฟด้วยนะครับนี่มีไฟด้วยมีไฟรอบด้วยเนี่ย พี่เพื่อนก็น่าจะรู้นะว่าอู่อะไร <laughs> นี่แหละครับ ที่สันติ เขาเป็นคนจัดให้ทั้งหมดนะ เนี่ยสวย คือสีนี้แล้วแต่จะเลือกนะครับจะเลือกแบบไหนก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นงานไม้นะครับ งานไม้นี่ พี่ที่น่ารักของผม เนี่ยช่วยเหลือมาตลอดครับช่วยเหลือผมตลอดตั้งแต่ซื้อรถใหม่ๆทำแอร์ทำอะไรก็ทำที่นี่แหละครับ อ่ะโอเคพี่เพื่อน เดี๋ยวไปใส่แบตกัน โอเคครับ ยังไงบุญส่งไม่โค้นขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันตอน ใส่ไดเสร็จ เดี๋ยวมาว่ากัน